สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจพยาบาลสุขุสุขคนครับผมรายงานตรงจากพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับผมตอนนี้มีผู้สูญหายครับผมในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องเบิ่งน้ำไหลอันสูญหายภายในน้ำนี่แหละพี่น้องในห้วยเนาะมันเป็นห้วยเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าอันเกิดเพราะสาเหตุอหยังไส้อายุประมาณ25ปีครับพี่น้อง ก็มาให้กำลังใจกันหลายครับพี่น้อง อันทีมประดาน้ำกะ ซอยเหลือทุกหน่วยงานมาซอยเหลือกันอย่างเต็มที่ครับผมคุณพี่น้องไทยบ้านของเฮากับ มาอันเนี้ยก็ให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะ ขอให้ปลอดภัยครับพี่น้องขอให้พ่อขอให้เห็นขอให้ปลอดภัยทั้ง ผู้สูญหายทั้งผู้ไปหาครับพี่น้อง ที่ประดาน้ำเฮาก็ขอให้ปลอดภัยครับผม แม่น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  พี่น้องไทยบ้านของเฮาก็ มาให้กำลังใจทุกหน่วยงาน ทุกหน่วยงานก็ให้กำลังใจกันช่วยกันอย่างเต็มที่ครับพี่น้อง อันทางบนก็เต็มตาฟังเด้อพี่น้องเด้อ ที่ทางสี่ก็เต็มตาฟังอยู่พี่น้องขอให้พ่อนะครับพี่น้องเนาะ ขอให้พ่อขอให้ปลอดภัยสุขสุขคนครับผม พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันเบิดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังปูพรมประดาน้ำ คุณพี่น้อง
ไปบ่อยเมียพอดี
มองนี้น้ำมันหมุนครับพี่น้อง ตรงน้ำหมุน ครับพี่น้องไปเบิ่งครับคุณ
ว่าผู้
อันนี้หมอลำบอยก็ตามติดทุกสถานการณ์โอ้ยพอเอ้ย จะเป็นเจ้าสู่ชีวิต นี่พี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังอันที่ประดาน้ำไปแบบประดาแบบปูพรมครับพี่น้อง ปูพรมประดาน้ำมาหอดทั้งที เพราะว่าน้ำกระแสน้ำไหลมาทางพี่น้องพี่น้องเนาะ น้ำพัดกระแสน้ำไหลน้ำแห้งไหลเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าฝนตกวันพายุฝนตกหัวตะเศร้าครับผม หน่วยงานประดาน้ำเนาะซอยเหลืออย่างเต็มที่ครับพี่น้องทุกหน่วยงานมาซอยกัน
ใช่แล้วพี่น้องไม่เห็นแล้วบ่พี่น้อง มันเห็นแล้วบ่ครับ ไม่เห็นแล้วบ่ห้องโอ้ครับพี่น้อง เห็นบ่ ผู้ใหญ่พาไปเบิ่งครับพี่น้อง เสียงห้องวนๆบ่แม่นห้องเห็นแล้วบ่ เห็นเลยบ่ เห็นเนี่ยครับ เห็นแล้วบ่
มันก็ตัวกำลังงุ้มหมอน
ยังบ่
เอาขึ้นมาไปนี่
คนยกห้องใน ไปอีกพุ่น